ทุกคนคะ ใครมีอาการปวดรอบข้อไหล่ล้าวลงมาที่ข้อศอก หยุดและฝึกตามคลิปนี้ด่วนเลยค่ะ ท่านี้มีชื่อว่าหนีบปีกไก่ค่ะ ผู้ฝึกใหม่เราจะฝึกทำทีละข้างนะคะ โดยการที่เราจะหนีบข้อศอกโดยใช้เข่าค่ะ ส่วนใครที่เข่าหนีบศอกไม่ได้ เราจะใช้ตัวต่อมือใช้ในการดึงศอกเข้ามาแบบนี้ค่ะ การฝึกเราจะคัดข้อมือไว้ที่เอว และพยายามหนีบและเบี่ยงศอกมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ คนที่มีอาการไหล่ติดมาก เวลาดึงแบบนี้จะรู้สึกร้าวไปที่ข้อมือแล้วก็ข้อศอกรวมถึงไหล่และสะบักด้วยค่ะ แล้วจะทำยังไงดีล่ะคะครูอ่าการฝึกบ่อยๆช่วยได้ค่ะ เราฝึกหนีบข้างละหนึ่งนาทีทุกวันเลยค่ะ พอได้ทีละข้างเราก็จะเริ่มฝึกหนีบสองข้างค่ะ หนีบชิดเข้าไปแบบนี้เลย ใครทำได้บ้างคอมเมนต์เลยค่ะ